สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ทุกคนดูกันนะคะว่าในเจ้าสิ่งนี้นะคะ Learnkoreanwithtinytan นะคะ เป็นอีกหนึ่งสินค้าจาก Hype Edu นะคะ ที่ช่วยให้เหล่าอาร์มี่อย่างเรานะคะ ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีนะ ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เรากดมาจากเว็บไซต์นะในราคารวมส่งแล้วสิริรวมราคา 3,555 บาท แล้วก็ได้ไอ้เจ้านี่โปสการ์ดนะคะจากรูป member ทั้ง 7 แถมมาด้วยนะ เหมือนว่าเป็น 1,000 ออเดอร์แรกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่เราไม่ได้กดจาก Weverse โดยตรงนะ เป็นเหมือนเว็บของคนไทยนั่นแหละที่เขานำเข้ามานะคะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะได้มาแล้วคือแบบเป็นน่ารักอะดูดิดูกล่องเป็นน่ารักอะเปิดออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ Learnkoreanwithtinytan นะคะ ในกล่องเนี่ยโอเคกล่องก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็จะใส่มาครบทุกอย่างนะคะ มีอะไรบ้าง มีหนังสือ 2 เล่ม 2 เล่ม เล่มนี้เป็นหนังสือเรียน แล้วก็เล่มนี้เป็นเหมือน workbook เป็นแบบฝึกหัดเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็อีกอันนึง มีอะไรอีก มีอีกเยอะมาก อันนี้เจ้าสิ่งนี้เป็นแบบว่าสิ่งที่ amazing wow ที่สุดใน box นี้นะ ในกล่องนี้นะคะ อันนี้ได้รู้จักกับเจ้าสิ่งนี้ไอ้ปากกาสิ่งเนี้ยตอนที่แบบว่าเพื่อนที่ทำงานนะนางก็มีลูกนางก็มีหนังสือนิทาน ปากกานี้มันแบบจิ้มไปตรงนิทานนี่คือแบบอ่านนิทานได้อะตอนนั้น Amazing มากก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันนะคะมาฟังกันดีกว่า เปิด
안녕하세요, 아미. 아미 여러분, 함께 go go!
โอ๊ยตายแล้ว안녕하세요อามี่อามี่여러분แน่คือรู้สึกว่าพอครั้งแรกที่เปิดฟังแบบอ่ะคุ้มแหละ เปิดฟังมันเช้าเย็น healing จิตใจ คุ้ม 3,500 อ๋อโอเค <laughs> แล้วความ Amazing ของปากกานี้ใช่ปะ มันสามารถใช้กับอันนี้ ไอหนังสือเรียนแล้วก็ workbook ได้นะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ สักหน้าหนึ่งก่อน หน้านี้เลยดีกว่า จะมี message from Bts นะ เราก็อ่ะจิ้มไปสักอันหนึ่ง จิน พี่จิน
아미
อ่ะนี่
안녕하세요, 진입니다.
한글 배우고 싶은 아미 여기야 여기.
여기야 여기
한글 공부에 도전하는 아미 정말 멋져요.
โอ
최고!
้
제가 진심으로 응원합니다. 사랑해요.
사랑해요 อ่ะจริงๆมีของทุกคนเลยนะ โอ้ยแล้วคือแบบ
아미 여러분 반가워요. 뷔입니다.
คือพอได้ยินเสียงแล้วก็คือคุ้มอ่ะฟังเสียงบังทันวนไปนะคะ ซึ่งในเนี้ยมันก็สามารถแบบ มันก็จะสอนแบบอ่านนู่นนี่นั่น
คือ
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 เราก็คือแบบเอาอ่านตามแบบเฮ้อชอบอ่ะเป็นปากกามหัศจรรย์นะ เออประทับใจแล้วเวลาปิด
아미, 아미 여러분 사랑해요. 보라해.
ก็ยังมีเสียงมาบอกรักเอาไปอีกเอาเข้าไปนะทุกคนไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแล้วก็มีอะไรอีกมีเทปนะคะ เป็นเทป อันนี้ยังไม่กล้าแกะนะ เดี๋ยวค่อยแกะ แต่ว่าก็จะเป็นเทปน่ารักน่ารักนะคะ เพราะว่าโอ้ยไม่กล้าแบบ <laughs> เดี๋ยวค่อยแกะ <laughs> มีความ แล้วก็มีอะไรอีก เป็นสติกเกอร์แพ็คข้างในก็จะมีแบบว่า แกะให้ดู อ๋อ เป็นแป้นเหมือนแบบเอาไว้ติด อ๋อ แป้นคอมพิวเตอร์ ผิดด้านเมื่อกี้ แป้นคอมพิวเตอร์น่ารัก แป้นคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ เอาไปติด อ๋อ แล้วก็เป็นแบบว่า สติกเกอร์ ไทนี่ทัน คิ้วๆนะ ครบทั้ง7นี้ แล้วก็มีอีก อ๋อ แล้วก็สติกเกอร์นี้เห็นอันนี้แกะไปแล้วนะ ก็คือความ Amazing ของปากกาเนี่ย มันไม่ได้หมดแค่เมื่อกี้ที่เปิดให้ฟังนะคะทุกคน อันเนี้ยก็คือแปะไปสังเกตเห็นมันจะเป็นภาษาเกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น แล้วก็สเปนนะคะ เอสปานยอล แล้วแบบเราก็เอามาแปะตรงหนังสืออย่างเงี้ยเนาะ ตามนี้ ปึ๊บ ดูความ Amazing ของมันอีกรอบ เจ้าปากกาตัวนี้
안녕하세요, 아미. 아미 여러분, 함께 go go!
โอ้ย healing ใจไปอีก อันนี้นะคะ สมมุติเราจะกดที่ สมมุติเราอะภาษา
English
English
한국어
한국어
日本語
日本語ญี่ปุ่นอะ
Español
Español เอาภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
English
ก็ ในแต่ละบทอ่ะมันก็จะมีการอธิบายไว้เนาะว่าแบบ อธิบายว่าแบบเอ้ยตัวหนังสือเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะคะการคิดค้นตัวหนังสือหรือว่าอธิบายเรื่องราวต่างๆเนี่ยเวลาเรา
Bora feels confident she'll never make the same mistake of calling her favorite idols
เนี่ยเวลาเราจิ้ม ไปมันก็จะอ่าน ให้ฟังนะคะ
Appa. However, she still struggles with
เปลี่ยน สมมุติ
日本語。
รู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยอะทีนี้ได้ฝึกทั้งสองภาษาเลย
もう BTS オッパをアッパと呼ぶことは絶対にないとボラは自信を持ちました。
BTS ตัว เลิศไหม
でも他のハングルはまだ
ก็คือ
難しいです。
นอกจากจะได้เรียนภาษา
先日、ボラは一番好きな曲、
เกาหลีก็อาจจะได้ฝึก
ムーン・タルを聴いたのですが、この歌を聴いている
ญี่ปุ่นไปด้วย
저도 사랑합니다. 여러분들 사랑합니다.
คือแบบตรงเนี้ยไอตรงหัวใจเนี่ย ของแต่ละหน้ามันจะมีบางหน้าเนาะก็จะเป็นแบบเสียงของ BTS เนาะมาพูดให้ฟังโอ้ยเป็นน่ารักคือคุ้ม <laughs> คุ้มแล้วนะจ๊ะอ่ะปิดก่อน
아미 아미 여러분 사랑해요. 보라예 요.
นอกจากนี้มีอะไรอีกนะคะ ยังมีอีกยังไม่หมด ก็จะเป็นในส่วนของ อะไรเอ่ย เป็นส่วนของโปสเตอร์ เป็น ตัวหนังสือเฮ้ยเหมือนอารมณ์ตอนที่แบบ ไปวัดสายตาเลยอะ ก็แบบฝึกอ่านมันก็มีตรงโอ้ยน่ารักกรุบกริบนะคะเป็น ทำให้มีแรงในการเรียนภาษาเกาหลีมากขึ้นนะอันนี้ก็หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง อ๋อ มีสองมีสองเอ้ยเดี๋ยวมาดูซิว่านางปากกาสามารถอ่านสิ่งอยู่บนนี้ได้หรือเปล่า
안녕하세요 아미 함께 go go!
มา
เอ้ยอ่านได้ด้วยนอกจากแบบอ่านในหนังสืออ่านโปสเตอร์ได้อีก
มา
มา
พา
ผ่าโอ้ยอ๋อเป็นน่ารักโอเคแล้วก็เดี๋ยวติดไว้ข้างฝาเหมือน เริ่มเรียนเลยอ่ะ เรียนเลย แล้วมีนอกจากนี้มีอะไรอีกนะคะอันสุดท้ายและในกล่องนี้ ก็จะมี เป็น flashcard ค่ะ flashcard ทุกคน ขอ โอ้ อ๋อ มีไอ้เจ้านี่มาด้วยเหมือนเป็นการแบบ ตั้งอะแล้วก็ตั้ง flashcard ได้ด้วย นะ เขาก็จะมี ข้างในอธิบายว่ามันแบบประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอามาดูกันดีกว่า flashcard เดานะว่าใช้อันนี้ได้อีกเดี๋ยวลองดู โอ้ ไม่ได้หรอ เอ๊หรือว่าความเป็นภาษาเกาหลีเดี๋ยวลองเปลี่ยนภาษาฮันกุกะ เอาไม่ได้ไม่ได้ อ๋อแต่ว่าก็จะเป็นแบบว่า ความน่ารักนะก็จะมีตัวการ์ตูนอยู่ในทุก flashcard แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ สมมุติเรารู้แล้วมันอ่านว่าอะไร ข้างหลัง ก็จะมีตัวอย่างคำศัพท์อีกนะคะเนี่ยลอง
가수
อ๋อ คือข้างหน้ากดไม่ได้ แต่ข้างหลังที่เป็นคำศัพท์เนี่ยกดได้เดี๋ยวลองนะ
아 가수
คาสูอ๋อ นักร้องอย่างเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้
아미
อามี่รู้แล้วนะคะว่าอามี่เขียนกันยังไงอย่างงี้ก็ได้ไปเรียนรู้กันอีกต่อไป เลิศนะ ก็จะแบบ มี flashcard มากมาย อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ หวังว่าคนที่กำลังแบบตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรเงี้ย หวังว่ามันจะสามารถช่วยเป็น เขาเรียกว่าอะไร ช่วยเป็นอีกหนึ่ง ในการกระตุ้นให้ซื้อได้เร็วขึ้นว่าแบบมันคุ้มแค่ไหนการได้ฟังเสียง ทุกวันจบแหละคุ้ม <laughs> healing จิตใจวันไหนแบบเหนื่อยๆกลับมาแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว เปิดฟังสักหนึ่ง เรียนไม่เรียนเดี๋ยวค่อยว่ากันหลอกหลอกตั้งก็เรียนเนาะเรียน เพราะว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ลองเปิดไปข้างหลัง Learnkorean Series นะคะ มันไม่ได้มีแค่ อันนี้นะ อันนี้เป็น Learnkoreanwithtinytan ใช่ไหมคะ เป็นเขาบอกมันเป็น beginner เนาะสำหรับคนที่แบบไม่เคยรู้ภาษาเกาหลีมาก่อนอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มจากแบบเรียน พยัญชนะสระอะไรก็ว่าไปเสร็จปุ๊บ มันมีอีกหนึ่งนะจ๊ะ เป็น Learnkorean with BTS นะคะ 1-4 ก็คือมี สี่เล่มเลยนะ ก็จะเป็นขั้น intermediate ขึ้นมา ก็คือแบบว่า advanced ขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะ จากอันนี้เดี๋ยวก็จะพยายามเรียนอันนี้ให้เสร็จนะแล้วก็จะได้แบบ เอ้ย มาดูอันนี้กันว่าแบบเป็นยังไงระดับไหน ทุกคนหวังว่า ใครมีเราก็เรียนอยู่ก็มา คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าเรียนกันถึงไหนแล้วนะคะ จะได้แบบว่ามีกำลังใจในการเรียนช่วยกันผลักดันให้เรียนจบแล้วก็จะได้เรียนจะได้สื่อซีรีส์ถัดไปนะคะ ก็ วิดีโอนี้นะคะก็จะคร่าวๆเนาะเดี๋ยวในวิดีโอหน้าจะมาเจาะลึกว่าแบบแต่ละ เล่มแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกซ่อนอยู่ในแต่ละของมันนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย